สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับด็อกเตอร์หมอผีเอ้ยหมอหมีนะครับแหมมีสะดุ้งด้วยก็ในวันนี้นะฮะเราจะพูดถึงเรื่องของ เอ็นใต้ฝ่าเท้าอักเสบหรือรองช้ำกับเอ็นร้อยหวายอักเสบมันมีความแตกต่างกันยังไงนะเพราะว่าล่าสุดนี้จะเล่าให้ฟังมีคนไข้คนหนึ่งนะฮะเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีนะมีอาการเจ็บใต้ฝ่าเท้าแต่พอเวลาเขากดเนี่ยคือตำแหน่งเนี่ย นะเขากดตรงบริเวณนี้นะฮะซึ่งมันอยู่ตรงกลางนะครับบางทีเนี่ยมันทำให้หมอหลายๆคนหรือถึงแม้จะคนไข้เนี่ยสับสนว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นที่เอ็นร้อยหวายหรือมันเป็นที่เอ็นใต้ฝ่าเท้ากันแน่นะต้องบอกอย่างนี้ฮะปกติแล้วเนี่ยส้นเท้านี่รูปร่างของส้นเท้านะอันนี้เป็นเท้าด้านขวานะฮะนะส้นเท้าเนี่ย ถ้าชัวร์ๆง่ายๆเลยนะลองกดดูนะฮะ ตรงบริเวณรองช้ำเนี่ยก็คือเอ็นใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันจะเกาะจากปุ่มตรงนี้ วิ่งมานะฮะจนถึงบริเวณหน้าเท้าตรงนี้ นะฮะหน้าเท้าก็คือไอ้ตรงโหนกที่บริเวณเท้าเนี่ยที่พอเวลาเราเหยียบลงไปแล้วมันมีการ ไปแตะกับพื้นเนี่ยก็คือโหนกเท้าเนี่ยอันนี้คือเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับนะส่วนเอ็นร้อยหวายมันจะเกาะจากปุ่มนี้นะวิ่งขึ้นมาอ้าวแล้วตรงเนี้ย เป็นอะไรอะครับ เป็นพื้นที่ว่างไม่มีอะไรเหรอไม่ใช่เอ็นร้อยหวายส่วนใหญ่มันเกาะตรงนี้จริงมันจะวิ่งเกาะตรงนี้แต่มันมีบางส่วนที่วิ่งลงมาเกาะถึงบริเวณนี้ด้วย นะครับส่วนเอ็นใต้ฝ่าเท้ามันมาเกาะตรงบริเวณนี้ แล้วมันก็จะวิ่งมาเกาะตรงบริเวณใต้ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าใครก็ตามที่กดตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้นะแล้วมีอาการเจ็บ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบนะฮะเป็นส่วนของเอ็นร้อยหวายมากกว่าที่จะเป็นรองช้ำที่สำคัญผมว่าแนะนำอย่างนี้ เราสงสัยว่าเราจะเป็นอะไรให้เราดูว่ากลไกการเกิดการเจ็บอันนี้ชัดเจนถ้าเป็นรองช้ำพอเวลาเราเหยียบ เหยียบพื้นเฉยๆเนี่ยมันจะเจ็บแปลบเจ็บแปลบตลอดแต่ถ้าเป็นเอ็นร้อยหวายให้เราลองเขย่งดูถ้าเขย่งแล้วเจ็บร้าวลงมาตรงนี้ชัดเป็น เอ็นร้อยหวายอักเสบเพราะฉะนั้นอันนี้แยกง่ายๆนะครับนะให้เรามาดู โมเดลของตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ย เอ็นร้อยหวายจะวิ่งมาเกาะไม่ใช่เกาะที่ปุ่มอย่างเดียวมันวิ่งลากลงมายาวถึงตรงนี้ ส่วนเอ็นใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันวิ่งมาตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วมันก็ลากมาถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นเอ็นใต้ฝ่าเท้าส่วนใหญ่มาเกาะตรงนี้ก็จริงแต่มันลากลงมาถึงตรงนี้นิดนึงนะฮะเอ็นร้อยหวายมาเกาะตรงนี้ก็จริงแต่มันลากลงถึงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการเจ็บบริเวณส้นเท้าซึ่งไม่รู้เป็นอะไรให้เราลองดูถ้าเราเหยียบด้วยส้นเท้าแล้วเจ็บอันนี้น่าจะเป็นเอ็นใต้ฝ่าเท้าหรือรองช้ำถ้าเราเขย่งแล้วเจ็บแปลบลงมาให้เราคิดว่าเป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบทีนี้พอมันเป็นสองอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่วิธีการรักษาเราจะทำยังไงนะ วิธีการรักษาส่วนใหญ่ถ้าเป็นรองช้ำเนี่ยนะฮะนะ จริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นจากจุดนี้อย่างเดียว หรือเป็นยาวมาถึงได้ทั้งหมดเลยทั้งใต้นี้เลยนะครับ ใต้ฝ่าเท้าเป็นได้ทั้งหมด วิธีการรักษาก็คือเราอาจจะต้องลดการเดิน นี่บางคนบอกผมไม่ได้เดินเยอะอะแล้วผมจะต้องทำยังไง เดินไม่เยอะไม่เป็นไรนะฮะ หลักการง่ายๆของการรักษารองช้ำมีอยู่สามอย่าง หนึ่งนะฮะ ลดน้ำหนัก นะเราคิดถึงยางล้อรถอะนะครับล้อรถที่มันจะ เสียเร็วเนี่ยก็คือบรรทุกของหนัก ใช้เยอะกับพื้นไม่ดี นะ น้ำหนักเยอะก็คือลดน้ำหนักตัวเราเองนะครับนะเอ็นก็จะรับน้ำหนักน้อยลงนะครับ ลดการใช้งานคืออย่าอย่าวิ่งรถเยอะก็คือลดการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือเดินให้มันน้อยๆนะครับสามพื้นผิวที่ขรุขระพื้นผิวเนี่ยก็คือรองเท้าถ้าใส่รองเท้าที่ส้นมันแข็งก็ให้ไปเติมรองเท้าให้มันส้นนิ่มลงนะครับมีแค่สามอย่างหลักๆนะแต่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแก้ที่รองเท้านะครับส่วนใหญ่ถ้าแก้ที่รองเท้าเนี่ยอาการมักจะดีขึ้นเพราะว่าพื้นผิวเนี่ยมันสัมผัสตลอดเวลาบางคนเนี่ยเหยียบปุ๊บมันเจ็บเลยนะฮะนะให้แก้ที่สามอย่างนี้นะครับนะแล้วก็การออกกำลังกายของรองช้ำคนบอกอุ้ยออกกำลังกายยังไงดีให้มัน อาการมันดีขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องหลีกเลี่ยงการใช้งานเพราะฉะนั้นยิ่งเราไปวิ่ง เราไปใช้งานมันมากๆหรือบางคนไปนวดเนี่ยยิ่งไปกดมัน บางที ก็ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะพอไปกดปุ๊บเนี่ยเลือดมันวิ่งมาแต่มันจะเจ็บระบมมากเลยในช่วง สองถึงสาม วันแรกนะครับอันนี้ก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะฮะลดการใช้งานดีที่สุดอาการจะดีขึ้นในช่วงเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ไปแล้วอย่าไปคาดหวังว่าโอ้ยเนี่ยคุณหมอเปลี่ยนรองเท้ามาสองวันแล้วอะเพิ่งสองวันนะเราเดินมาเนี่ยเจ็บมาเป็นหลายเดือนหลายปีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแก้เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นที่สามอาทิตย์แล้วหนึ่งเดือนไปปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเห็นผลชัดเจนนะครับส่วนเอ็นร้อยหวายอักเสบเอ็นร้อยหวายนะมักจะเกิดจาก ลุกๆนั่งๆนั่งยองๆบ่อยๆนะครับพอนั่งยองๆเนี่ยนะเส้นเอ็นมันก็ตึงหรือยุลุกหรือยกของขึ้นชั้นอะไรเงี้ยนะครับหรือมีการ จะต้องเอ่อขายของต้องนั่งอยู่แล้วลุกขึ้นนั่งอยู่แล้วลุกขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเวลาพวกเนี้ยก็จะเป็นหรือเขย่งนะครับนักกีฬาอะไรก็ตามที่ใช้การเขย่งข้อเท้าก็มักจะมีอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายได้ พวกนี้เนี่ยเราแนะนำก็คือ แช่น้ำอุ่นนะครับนะจริงๆรองช้ำแช่น้ำอุ่นก็ดีขึ้นนะครับการรักษาจะคล้ายกันมากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า เป็นเอ็นร้อยหวายเนี่ย ก็ลดการลุกๆนั่งๆมันจะทำให้การใช้งานของมันลดลงก็เหมือนกันประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์อาการจะค่อยค่อยๆดีขึ้นกินยาส่วนใหญ่ก็รักษาตามอาการนะครับการเปลี่ยนรองเท้า อาจจะช่วยได้บ้างเพราะว่าเอ็นร้อยหวายเนี่ยบางทีเนี่ยคนที่ใส่รองเท้าที่แน่นหรือคับจนเกินไปเนี่ยมันไปกดตรงบริเวณด้านหลังตรงเนี้ยนะฮะ จะจะทำให้มีอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายได้เพราะฉะนั้นใส่รองเท้าที่บริเวณข้อเนี่ยมันหลวมๆนะครับนะแช่น้ำอุ่นกินยารักษาตามอาการลดการใช้งานนะครับอาการก็มักจะดีขึ้นที่ สามถึงสี่ สัปดาห์ส่วนถ้าทำอย่างดีแล้วทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นร้อยหวายหรือรองช้ำนะก็ยังเจ็บอยู่ส่วนใหญ่เรามักจะแก้ด้วยการฉีดยานะครับฉีดพวกนี้ก็เกล็ดเลือดอันนี้ปลอดภัยที่สุดจะฉีดกี่ทีก็ได้เพราะมันคือเลือดเราไม่ทำให้เส้นเอ็นมันเปื่อยนะครับส่วนใหญ่จะทำให้อาการปวดมันดีขึ้นการอักเสบดีขึ้นแต่ในช่วง เดือนแรกหลังจากที่ฉีดไปมันฉีดสามเข็มใช่ไหมฮะเดือนแรกเนี่ยอาทิตย์แรกจะเจ็บมากอาทิตย์สองโคตรเจ็บอาทิตย์สามเจ็บเบาลงแล้วพอเดือนหนึ่งเป็นต้นไปก็จะค่อยๆเบาลงนะครับทั้งเอ็นร้อยหวายอักเสบและรองช้ำนะทีนี้การฉีดสเตียรอยด์เหมาะไหมจริงๆในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยแนะนำละนะเพราะไม่ว่าจะเป็นรองช้ำหรือเอ็นร้อยหวายอักเสบพอฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นผลึกเข้าไปตกอยู่ที่บริเวณเส้นเอ็นไปฝังอยู่ในเส้นเอ็นทำให้เกิดอาการอักเสบง่ายขึ้นแล้วในครั้งต่อๆไปจะทำให้เกิดอาการเจ็บมากขึ้นด้วยแล้วง่ายขึ้นด้วยนะครับนะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่ฉีดสเตียรอยด์บ่อยๆเกิน สองถึงสาม ครั้งอาจจะทำให้เกิดเอ็นร้อยหวายขาดได้แล้วในการผ่าตัดยากมากเพราะต้องเอาเส้นเอ็นเส้นอื่นมาร้อยเข้าไปเพื่อทำแล้วหลังผ่าตัดก็จะมีการเส้นเอ็นติดได้นะอันนี้เราเริ่มต้นแบบขำๆแต่เราจบแบบเครียดเหลือเกินนะก็เอ็นร้อยหวายนะฮะกับรองช้ำฝากไว้ว่าการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่การแก้ตัวเราเองนะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ทำงานและมีการใช้เยอะแล้วอาจจะแก้ไม่ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องอดทนหน่อยแล้วก็มี option ทางเลือกก็คือการฉีดพวกเกล็ดลงเกล็ดเลือดอะไรเข้าไปนะฮะการผ่าตัดส่องกล้องเข้าไป ช่วยสลายตรงบริเวณที่มีการอักเสบก็เป็นการรักษาตามอาการเท่านั้นนะครับนะก็ฝากไว้นะครับเอ็นร้อยหวายรองช้ำแก้ไม่ยากแต่ถ้าเราเป็นก็แก้ให้ถูกวิธีวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ